ดิฉันเด็กหญิงมุทิตา แก้ววิเศษ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนหนองสนิทวิทยา อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันเยาวชนไทยคนรุ่นใหม่ ได้หันมาใส่ใจให้ความสำคัญ และรณรงค์เรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน หรือการโกงมากขึ้น จะเห็นได้จากกลุ่มนิสิตนักศึกษาจากรั้วสถาบันต่างๆ จากมหาวิทยาลัยต่างๆ เข้าร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้น ทั้งองค์กรภาครัฐและเอกชน โดยเฉพาะองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง นับว่าเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนและรณรงค์ควบคู่ไปกับการปลูกฝัง จิตสำนึกให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต ให้มีหัวใจที่เข้มแข็งและไม่คดโกง ปลูกฝังระเบียบวินัยเริ่มจากตนเองและครอบครัว ตามยุทธศาสตร์ชาติ มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน มั่นคง หมายถึง คนในชาติมีความมั่นคง มีความสุข มั่งคั่ง หมายถึง สภาวะเศรษฐกิจของชาติ สามารถแข่งกับเวทีโลกได้ ตามกรอบเศรษฐกิจที่ยั่งยืนของประเทศชาติ ดังตัวอย่างข้อที่หนึ่ง การชุมนุมของนิสิตนักศึกษาจากจากรั้วสถาบันต่างๆ ในวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความว่า เรื่อง การขอทบทวนสิทธิและหน้าที่ของประชาชนตามรัฐธรรมนูญแห่งชาติ ข้อ สอง การปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆของชาติ เช่น รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง ซึ่งรัฐมนตรีบางท่านมาดำรงตำแหน่งได้ไม่ถึงเดือนก็ลาออก อันยังส่งผลให้กับระบบเศรษฐกิจของประเทศชาติ และการติดต่อระหว่างประเทศ อุปสงค์ อุปทาน ลดลง นั่นหมายความว่าในการบริหารการคลังก็ในบางเรื่องก่อให้เกิดความเสียหายในหน่วยงานภาครัฐและเอกชน อีกส่วนหนึ่งในการบริหารการจัดการที่ดีของภาครัฐและเอกชน ก็ยังมีการคดโกง ไม่ซื่อสัตย์ เช่น การทำการทำสนามฟุตซอลของหน่วยงานสถานศึกษา เช่น จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานปปช ได้ลงมาตรวจสอบพบว่ามีการเซ็นเอกสารผิดหรือการโกงมากขึ้น ทำให้ผู้อำนวยการสถานศึกษาหลายโรง ถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวน พร้อมที่จะให้ออกได้ตลอดเวลา นี่คือหน่วยงานการจัดซื้อจัดจ้าง และอีกองค์การบริหารส่วนตำบล ได้มีการแบ่งจ่ายเงินผู้สูงอายุไม่ตรงตามจำนวนคน ตามที่เป็นข่าวในช่องสื่อต่างๆ ดังสถานการณ์โควิด หน่วยงานรัฐยังนำปัญหาการลักลอบคนต่างชาติเข้ามาในประเทศ ทำให้เยาวชนในชาติพินาศ ทำให้โรคระบาดเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้น โดยให้สถานะความสำคัญแตกต่างกัน นี่แหละค่ะ การกระทำต่างๆของเยาวชนรุ่นใหญ่ แค่คิดก็ถือว่าโกงชาติแล้ว ถ้าไม่รัดกุม ภัยธรรมชาติก็จะมาระบาด ทำให้เยาวชนในชาติพินาศ ยกตัวอย่างเช่น ประเทศ อินเดีย สหรัฐอเมริกา และบราซิล เป็นต้น ในฐานะที่ดิฉันเป็นเยาวชนคนหนึ่งของชาติ ดิฉันจะตั้งใจเรียน มีวินัย ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และจะเป็นกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์ ปฏิบัติตนให้เป็นคนดี มีความรู้และเป็นคนเก่ง และจะต่อต้านการทุจริตทุกสถานการณ์ และเมื่อพบเจอตั้งแต่สถาบันครอบครัว สถาบันชาติ สถาบันศาสนา พระมหากษัตริย์ ให้ไทยมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนต่อไป ขอบคุณค่ะ
ต่อไปทีมที่แปดไม่มีนะครับ เป็นลำดับข้ามไปที่เก้าเลยครับ โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาครับ
ใครเขียนไม่เคยที่แปด
ขออภัยนะคะ ไม่ได้วิ่งมา กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงสุพนัส สนอวาที นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ตัวแทนจากโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา วันนี้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ ทุจริตคิดโกงชาติจะพินาศทั้งราษฎร์รัฐ คำว่าทุจริตใครๆก็รู้ความหมาย แต่กลับกลายเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นคู่บ้านคู่เมืองไทย ยุคแล้วยุคเล่า เพราะอะไรคะ ภาครัฐเองก็มีการเสริมสร้างกลไก ขับเคลื่อนในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการทุจริตมายาวนานเช่นเดียวกัน ความทุจริตไม่ได้เกิดจากองค์กร จากตำแหน่ง ยศถาบรรดาศักดิ์ แต่ความทุจริตเกิดจากบุคคลนั่นเอง ความเห็นแก่ตัว การคิดเห็นเข้าข้างตนเอง จากบุคคลที่สมบูรณ์